สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกมถังซานในนี่นะ อะไรเนี่ย ในของจีนมาเนี่ย มันเป็นแบบดีมากๆเลยนะครับ จริงๆ มันก็เล่นง่ายนะ มันเหมือนกับเนื้อเรื่องของเราเลยอ่ะ
小五，我一定会保护你的。
ถังซานนะ โอ้ไม่มีงบครับ
跳舞的舞。
โอ้ย คือบอกเลยว่าเท่มากๆ
小五，我一定会保护你的。
ดูดิ
小五，跳舞的舞。
闪开闪开！小爷要一飞冲天了！
ที่งานผมมีราชเจนนามพรหมยุทธ์หนึ่งคนนะ
但为君故，沉吟至今。
นี่ ดอกเบญจมาศ
赤火，
让我来治愈你吧。
我定不负家族，不要。
ตัวนี้ก็โหดเหมือนกัน โหดมากเหมือนกันนะครับ จากทีมแบบนั้นไป ผมไม่รู้จะเอาใครออกเลยอ่ะ
这么久了，还是追不上我？
ผมเอาใครออกเอาเมื่อกี้ ดอกเบญจมาศยังไม่โหดพอนะ
修炼。
ผมจะชนะเขาได้ปะเนี่ย ผมเล่นตามในเรื่องที่เขาให้ผมเล่นเลยนะ
院长，
เนี่ยฮะ
我们今天要去森林吗？可我们现在没有人需要魂环。
索托城的猎魂森林最近出现了十分危险的魂兽，
ใครแปลได้นี่มาแปลเลยนะ ผมแปลไม่เป็นว่ะจริงๆ
已经有好几个进入森林的魂师遇害了。昨天城主来找我，你们接受大师的训练也有月余了，正好可以借此机会看看你们的训练成果。
是什么魂兽？竟然如此厉害！
这种魂兽，小三应该不陌生。他的第二魂环
是鬼藤。可鬼藤
โหนึกว่าดูหนังอ่ะ
只是依靠缠绕攻击猎物的植物魂兽，并不算很难对付。
单个鬼藤的确不足为惧，可若他有了盲绝毒风，
这么可怕！
今天的训练算。
ผมขอข้ามไปเลยนะ มันไม่เหมือนของหมองของ
走吧，我远远的跟在。
ไม่เหมือนของไทยเรานะ ของไทยเราแบบง่ายมากอะกว่าจะเวลหนึ่งอะ กว่าจะเวลหนึ่งแป๊บเดียวอะของไทยเราอะแต่ของนี่แบบ
看小爷我发威！
คือเหมือนแบบผสมในเรื่องจริงไปเลยอะ แล้วเลยออโต้ไป แต่ผมไม่ได้ว่าของไทยไม่ดีนะผมก็เล่นของไทยอะ
真雨来，云遮日。
แต่คือมันดีคนละแบบไงของไทยเราคือเล่นง่าย แต่ที่เราคือทำตามเนื้อเรื่องเลยเล่นยากมาก
你已经输了。
พัฒนาการตัวแบบวิทยาที่หนึ่ง
宝山八段帅。
นี่ นี่ ดูความสมจริงฮะ
接受圣洁的洗礼。
让风吹散一切。
凤凰啸天翼。
ผม โอ้โห ดีฮะโอ้โหอย่างโหด
来陪小五玩游戏吧。
เตะแล้วครับ ไอ้เจ้าอ้วน ผมขอข้ามเรื่องนะผมไม่อยากดูอ่ะ
火焰熊熊燃烧！
อุ้ย มันเขาก็ตีแรงนะว่า โอ้โห
到此为止了。
จินตนาการครับโอ้โหสวย โอ้โห
破电击雷！
ตายไปเลยฮะ
柔技发动，
โอ้ยเพิ่มเลือดบอท
治愈权杖，回忆。
看小爷我发威！
โอ้โหนี่ไง
来陪小五玩游戏吧。
โดนเสี่ยวอู่เตะตายไปเลยครับ เสี่ยวอู่เราแรงมาก คือเสี่ยวอู่แรงมากเลยครับ
小五，快醒醒！
哥，
ก็พี่ซานจ๋า
我这是怎么了？
จบแล้วเหรอพี่ซาน
这里是哪里啊？
我们刚刚中了芒绝毒蜂的毒，被他们引到了鬼藤这里，差点就出事了。小五，你怎么样？
我没事，
刚才
哥。
既然
คุยกันนานเลยเปล่า มีแหวนวิญญาณปะ ไม่มีครับ อืม
小五，我一定会保护你的。
ถังซานเราโหดมาก
闪开，闪开！
นี่ก็เป็นร่างเด็กนะ ร่างผู้ใหญ่นี่จะขนาดไหนวะเนี่ย
今天。
แหลกสูงเรามีกี่ใบอะ มี5ใบ เราซื้อ5ใบได้ปะ ซื้อได้ครับ สุ่มฮะ ทองวะเนี่ย ขอทอง1ใบแล้วกัน ขอทอง1ใบ ไม่มีทองมันมีแต่ม่วง แม่ตัวเดิมๆครับ
赵无极可不是好惹的。
อ้าว เป็นเจ้าอูจีว่ะ คนหนึ่งใครอะ ผมเดาไม่ถูกว่ะ
我想遨游四海。
อ๋อ นี่อะ เฮ้ยผมกดผมหลงว่ะ